สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย มาติดตามสถานการณ์น้ำ อีกวันหนึ่งครับ เรามาดูว่าหลังน้ำลดลง ยกยอจะได้ปลาไหมนะครับ วันนี้มาอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกัน มาลุ้นกันว่าที่ถือปลาบ่นะครับ วันนี้ก็หมายก็อยู่บ้าน น้องกระเทียมเหนือ ด่านขุนทด เอา มาลุ้นไปน้ำกันครับ
มันได้ยก
ถือแล้วครับ ถือเรื่อยๆเด้อคนเขามาก่อนเขาก็ได้หลายอยู่ครับ ได้ไป
เห็นกับพี่ว่า
เกือบ 10 โลแล้ว
ไปจ้อยกัน
นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ปลานินปลานินปลานิน โอ้ถึงปลานินแล้วเด้อ อย่าประมาทเด้อ ยกก็รู้ดอกหนักซ้ำไหนปลาคนน่ะคนน่ะล่มอยู่เนี่ยคนน่ะปลานินตัวละลงอ่ะ <laughs>
หานจ้ะล่ะหานตัวนี้จ้ะล่ะ
บาทแรก
ยกยกยก
ผ่านปลานินละ เส้นไม่ใหญ่ป๊อกได้ปลานินหนึ่งตัวแล้วครับตอนนี้
มาแล้ว ต้นต้นเลย
ตายยังไงนะ
ปลาเจ็ดจ้ะเจ็ดแดง
แดงเงี้ย บดินเลยเนาะ
จ้านอนงงงงงเลย
ปลาเกล็ดแดงปลาหางแดงอึดบือคือกันครับแต่ละพื้นที่ นั่น เอ๊ถือทุกบาทเลยเนาะ
กินเป็นกอไผ่ด้วยแล้วก็ตกคล้องนั้น กอไผ่
ตัวจ้าจะง่ายเป็นกอไผ่เนี่ย
เออ ง่ายๆ
โอ้
ง่ายหาทางไม่เป็นวักเลย
สองตัวแล้วยังปอกอ่ะ
กูจะยิ่งได้จับข้ามือบ่เนี่ยกูมีแค่เนี่ยกูไก่กูเนี่ย
ว่าจ้า เจ้าก็ถูกผีฆ่าไปตกอ่ะ
มันไปถือกี่มือเนี่ย ของปลาร้านยังไม่ถือเลย
สันยกตั้งตัว เนี่ย
ผีนั่นปลาใหญ่ออกพ่อเขาก็ได้ เอื้อนนี่ว่าเอื้อนไม่ใหญ่เพ้นว่าจะเราพวกตกเบ็ดเหมือนเอาจ้อย มันเกาะกอไผ่
สาวถือทุกบาทด้วยเนาะ
ก็อยากอีสาวถือทุกบาทได้มาสาวเอ้ย มึงย้อยไงแต่ย้อยจากซอก โอ้มันแปดของกูเจ็ดของกูเกต ยกอยู่นั่นละเหมาะแล้วเหมาะแล้วว่ายายเดือนได้จับบ่น่ะ
เฮียปอกถือปลานินแล้ว
ปลานินมาแล้ว
ไอ้ดวงมันเองก็ได้อ่ะ
หมดที่ได้ปลานินด้วย
สองตัวแล้วปลานินเฮียปอกอ่ะ
โใหญ่ด้วย
โอ้
ข้างไม่
ใหญ่
สี่ตัวโล
ใหญ่ห้อยด้วยเนี่ย
สี่ตัวโล
เจ้าจะใหญ่ด้วยนางเอ้ยเจ้าจะใหญ่ไปเสยเด้อ
กำลังว่าที่ย่าอยู่
จะใหญ่จะใหญ่ฟรีเส้นนั่นดินเท่านั้นล่ะ
เจ้าน่ะ มันก็คือเราโยมมองของเขาก็ได้น้อยเดียว
นั่นของพี่ไอ้รัฐ
มาเข้าสัก
บ้านหนองกระเทียมเหนือตรงสะพานนี่แหละ
ของเมียเดียน
เข้าสามทางคนเราเนี่ยที่เนี่ยอันดับแรก นี่เนี่ย เออแล้วก็มาไม่ได้เดียนไม่รัด
แล้วตักใส่ก็ยาก
โอ้ปลาอย่างอ่ะจิตแดงเตะ ตัวใหญ่ด้วย ลอดหัวแต่จุ เอาพูดอ่ะถึงแล้ว โอ้โอ้โอ้ สลัดดอกให้ยังล่ะ ปลาเข็งเป๋ด้วยนะ ปลาสร้างเหยียบ
เขา
โอ้ปากกาปากกาหรือว่าปลาช้างเหยียบ มีหลายชื่อให้เรียก ออกไหนนอกบัตรเนี่ยเดี๋ยวด้วย นี่ ยอดังบักเย้บ่เป็น10 ศอกคุณบ่ยอปาก ไม่ไงมี ยังกว้าง นั่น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 โอ้ ปลาสูบไง โอ้ เสียนมันใหญ่ปอกขาอีกแล้ว
อันนั้นจันทร์
<laughs> นุนจันเตะ โอ้นุนจันน้อยเตะ ว้ามันคือเงาปลาสูบแท้ ขังไว้ขังไว้เดี๋ยวไปปล่อย ขังไว้ นินจันไปอยู่ศพน้อย
หอยตัวพวก
นานนานยกยอยกยอยกยอมันมีถือด้วยฝูงนึงเลยปุ่นน่ะ ปุ่น โอ้ ยอใหญ่โพด เที่ยวเดี๋ยวถือตั้ง เป็นฝูงเว้ย
กิโลนึงด้วย
ตาจ้ะ มา
ถือทีละหลายตัวเลยครับยอใหญ่
เราหลงฝากหนึ่งนี้เราก็ถือ
ปากใหญ่ถือแล้วครับ โดดออกไปหลายตัว ถือแต่ละเทือก็3 ตัว 4 ตัว ยอใหญ่ อัน
แดงมาอีกแล้วนะคะเกล็ดแดง
เห็ดแดงกับตัวใหญ่เนาะ
จ้า
ปลาตะเพียน มาเรื่อยๆถือเรื่อยๆครับ เพลินอยู่ ปลาถือเรื่อยๆไปสิ ปลาละโตสองโต หล่นเบิดละ เต้น ทุกบาท โอ้ตักตักตัก
มันว่านไปว่างงานปั๊บปั๊บเห็นตัวเลยนะ
โอ้
เออ แล้วจะป่านนี้ นอนต้นเลยยกขึ้นนะ
ขาว เอ้ยยกเบิ่งดู ได้หลายตัวเลย คือปลานิลหลายตัวทั้ง เต้นออก โอ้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 ปลานิลปลานิลโอ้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  โอ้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 ปลานิลสองตัวทีเดียวเลยไอ้ไอ้ไอ้ ปลานิลสองตัวทีเดียวเลยเนี่ย
ฟังอีสาน มันหนักยกยาก
เย็นไปเลย
ป้านไว้นู่นน่ะ ฝูงไงนึง <laughs> ว่ามันสามตัวบ่ลุ่น สี่ตัวเลยเต้ ป้าด
ไปหาทั้งไตเลย
มาเป็นฝูงเลยมันมาเอง
ทางยากทั้งไตก็ได้
เดี๋ยวมันเล่นมาเอง
ทั้งไตก็หาทางยาก
โอ้วันนี้ทีเดียวสี่ตัว
เดี๋ยวเขาจะ อ้างตะเคคุณล่ะ มันล้นละได้โดนละ เก็บให้บักเย็นก็น่าก็วางที่แบบ
นิดหน่อย นั่นโอ้ อ้อนน่ะมาแล้วนั่นน่ะ อันนี้น่ะ นิน เดี๋ยวก็มาถือ ยกไปเรื่อยๆอยู่นี่ละไม่ต้องไปทางเก้าเจ้านั่น เต้นออก สาวถือดูพุ่นเนาะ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  ปลา
ปลาอยู่แต่มองเลย ละบ้าน
ปลาอยู่ในน้ำนี่ละมันบ่ขึ้นโคกดอกโคกมันแง่
อันลังตะกี้มันเป็น เอาไผ่อยู่นี่เอาไผ่อยู่นี่ เทิงเนาะเนี่ยปรากฏว่าอันแม่น้ำมันไหลล้นเนาะพาตัวไผ่ เอาแก้ว อันไทยว่าเต้าเจ้าพญาเอ้ยมาแค่ ว่า ยอดที่ 50เอาอัน40 50แล้วก็ เอาเกี่ยวซะ
นั่น สาวถึกดูดูเว้ย คุณสาวถึกแล้วคุณ สามโต ปลายังล่ะ ตัวใหญ่แท้ปลาเงา ปลานิ้นใหญ่แต่ อีศพ โอ้มีศพแท้เหรอ เป็นโลบุหลานก็ได้ ปลาบ่ถือกะ
สี่ตัวอดร้อน
มาแป๊บเดียวเมื่อกี้นึงเนี่ย ปลา
มาแป๊บเดียวกัน
หนักเองเลย
2 โลได้แล้วเนี่ยนะ
กิดแดงได้แล้ว
2 โลไม่ใช่
ว่าไม่อยู่หรอก
ตัวใหญ่ขึ้นกับปลาทางก็เป็นตัวน้อย
ตัวงามเลย นั่น ลุดเด้ เอ๊ยังรอด โอ้ โดดไปแล้ว มาแล้วหนึ่งตัว โดดไปตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ประสูตรหลายเนาะ
หลายทั้งเนี่ย ไม่หลาย ฮะ
นั่นนั่นนั่นโอ้รอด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  รอดบ่รอดบ่หันมาหันมา
ก็แกมันไปละ ท้ายแมงเหรอเขาไปท้ายแมงกัน
ตัวนี้เติมเต้นเนี่ยมันย้อนจากเส้น4 เซนเต
นี่เส้น
โอ้
ข้างกันพวก มันยกดูหลายแล้วมันพา ค่อยๆเขากำลังท้ายกล้องโอ้ยเดียน เห็นเดียนละก็ได้แล้วเฮ้ย
เออเขียดแดง ซับนี่ตัวซับนี่เนาะหันเนาะ
เออกันที่รุ่นนี่แล้วว่างั้นนะ
โอ้ ตัวงามเลย
ตัวที่แล้วนับเงิน ตั้งนี่ติดปลาติดแดงก็ห้องก็ตั้งลงใต้ได้ก็ได้ ไปนะไม่กันไปเว้ย
นั่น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  ที่ทางปลาเกล็ดแดงเลย
ฮัลโหล ภาษาสมมุติเลย
เอ้
ปลาเกล็ดแดงเนาะ
มีแต่เกล็ดแดงเนาะ <laughs> มีแต่ป่าแนวเดียว เกล็ดแดงหางแดงแต่เขาเอิ้นเป็นบ่คือกัน
ปลาบนปลาบน เกล็ดแดงหางแดง
โอ้โอ้ สามตัวเลยปะเนี่ย เกล็ดแดงอย่างเดียว
พักหลายจ้ะรอดิมันโดนแล้ว รอโดนแล้ว ได้ที่รัก
ถึกกัน โอ้ลอดลอดลอด ตายยังเอ้า
สลิด สลิด
นิด
มันมาจากโคตรมือหัก
น้ำนี่พุ่นแล้วหนองบัวละครมองน้ำท่วมพุ่นแล้วโอ้โอ้โอ้สี่ตัวแล้ว เอ้ย โอ้
บ่เลย
โอ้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 
โอ้ยอยากออกลูก
โอ้
อยากออกลูก
ปลาเกล็ดแดงไง
อยากขายลูกอยากขายลูกหลายเด้อยายหนาว
คุณอ่ะคุณอ่ะ
ยายหนาวเด้อ
โอ้เสียนหนาว
นี่จะให้เก็บเลย คักหลายคักหลายคักหลาย
ตัวนี้ละตัวเนาะ เต็มมือเลยเว้ยทำนี่มันหาตัวเท่านั้นโล
ขาว
จะปลานิ้นเพิ่มป่ะ
ตอนนี้ได้ตัวน้อยเพิ่ม
โอ้ได้หลายกัน